คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับฮานอยวันนี้นะครับผมประจำนะครับ วันจันทร์นะครับที่สิบห้านะครับธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ กับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันนะครับถุงเงินจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยว่ากดแชร์นะครับไปทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในคลิปต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักสูตรของแอดก็ได้อยู่ที่สี่กับเจ็ดนะครับมาเด้งๆเลยนะครับสำหรับแนวทางนะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับฝากกันคอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมสูตรจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยครับบวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่ารับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก่อนจะไปรับชมสูตรเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับลาวพัฒนานะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันที่สิบสองที่ผ่านมาวันศุกร์นะครับผม ข้อสอบออกอยู่ที่เจ็ดสี่สี่ห้าสี่หกนะครับผม บางที่เอาเจ็ดสี่นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอาสี่สี่นะครับบางที่เอาสี่ห้าสำหรับห้าสี่หกบนด้วยกันงวดนี้ก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นสายรูดสายเจาะนะครับ แอดคิมนำโชคพารวยนะครับสองตัวเด่นได้อยู่ที่สี่กับเจ็ดนะครับเม็ดเดียวเจ็ดนะครับเจาะให้ด้วยนะครับผมเจ็ดสี่ห้าสี่ชุดวินก็มีนะครับหกสี่สี่หกนะครับก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่โชคดีนะครับผมก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรแม่นๆจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย แอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับ จะเป็นสูตรตารางวันนะครับมันกรทองนะครับที่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับ ก็จะใช้สูตรตารางวันมังกรทองนะครับแอดก็มีอยู่สามสูตรนะครับจะมีสูตรถุงเงินนะครับอันนี้สูตรถุงเงินนะครับอันนี้สูตรตารางวัน มังกรทองนะครับ ตารางวันมังกรทองนะครับอันนี้ถุงเงินนะครับอ่า ก็จะใช้สูตรถุงเงินนะครับแอดก็จะมีอยู่สามสูตรนะครับจะเป็นเลขตารางวันนะครับจะมีสูตรตารางวันถุงเงินสูตรมังกรทองแล้วก็สูตรเดินดี จะใช้ในการคำนวณข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาเป็นเลขตารางวันนะครับจะมีจันทร์นะครับวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนคำนวณให้ชมวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ แอดก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับข้อสอบนะครับผม วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์นะครับแอดได้เจ็ดกับสี่นะครับอย่างที่เรียนสี่ก็จะมีสี่หนึ่งนะครับสี่หกหรือว่าสี่เก้าได้นะครับผมมานะครับอ่าสี่แปดก็ว่ากันไปสี่สามเจาะเอาประมาณในตารางเข้านะครับผมสำหรับเจ็ดก็มีเจ็ดสี่เด้งๆทั้งคู่นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลขหนึ่งนะครับเลขสี่เลขเจ็ดเลขหกหรือว่าเลขเก้าเลขห้าเลขศูนย์คือเลขส่วนเกิน ก็สามารถนำมาจลบคู่จลบวินได้เหมือนกันนะครับข้อสอบวันนี้นะครับก็จะคัดลงชุดวินนะครับก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสี่เลขห้า เลขหกแล้วก็เจ็ดนะครับผมสำหรับชุดวินนะครับจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับสำหรับสายจับคู่จับวินนะครับ สูตรเจาะสามตัวนะครับผมตัวแรกนะครับผมเน้นไปอยู่ที่ เน้นลูกจะใช้เลขในตารางนะครับจะเป็นศูนย์ สี่ สี่ ห้า แล้วก็สี่ เจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นสี่นะครับหรือกลัวผักก็จะเป็นศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดประมาณนั้นนะครับอ่า สำหรับตัวที่สองนะครับผมก็คือหกนะครับ ก็จะมีศูนย์ หก หก สี่ ห้า หกประมาณนี้นะครับผมสำหรับเด่นหก นะครับสำหรับตัวที่สองนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมสูตรเจาะสามตัวนะครับผมก็จะเป็น ถ้ากลัวพลาดก็จะเป็นศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สี่ ห้า หก เจ็ดในตารางเลยนะครับเจาะสามผู้โอกาสพลาดมันจะสูงนะอ่าถ้า กลัวพลาดก็เอาชุดวินเลย ตัวสุดท้ายนะครับผมจุดเจาะสามตัวตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ เจ็ดนะครับจะมีศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด หกนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ สามตัวนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับมิตรรักไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้นะครับผมก็จับวินได้เลยนะครับชุดวินก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสายวินนะครับ สำหรับ ชุดเด่นนะครับชุดเด่น สามตัวสี่ตัวสี่ตัวหกตัวนะครับจะใช้เป็นเลขผสม นะครับจะเป็นห้าสี่ เจ็ดเจ็ด นะครับ ห้าห้า ห้าหกนะครับ ห้าสี่ เจ็ดหกนะครับผมห้าสี่เจ็ดหกนะครับสำหรับข้อสอบชุด หกตัวเด่นนะครับวันนี้เด่นตัวหกก็จะเป็นเจ็ด ห้า สี่ สี่เจ็ดหกนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบชุดเด่น นะครับสามตัวจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับจุดเจาะสามตัวก็คือสี่ เจ็ดแล้วก็หก หก เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด หกนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้ก็จับวินได้เลยนะครับชุดวินสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับผม ตามตัวอักษรได้เลย สี่ สี่ หก หกกลับหัวด้วยนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกัน แล้วก็เจ็ด เจ็ด เบิ้ลประมาณนี้นะครับสายเบิ้ล ตามนี้นะครับสำหรับสูตรแม่นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอ เอฟ ซี มิตรรักนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วงวดที่แล้วนะครับก็เข้านะครับเกือบทุกตัวนะครับให้สี่กับเจ็ดนะครับสองตัวเด่นก็มาเจ็ดสี่นะครับสี่ห้านะครับผม ห้าสี่สี่ห้านะครับผม อ่าสี่หกหกสี่นะครับก็มาเต็มเบ้ลเลยนะครับส่งท้ายวันศุกร์สุดสัปดาห์ เอฟ ซี พี่น้องได้อย่างสวยดี นะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอนะครับ จะได้แจ้งเตือนกว่าใครสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับอยากได้สูตรเจาะสองตัวหรือว่าสูตรเจาะเม็ดเดียวก็คอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปนะครับผมก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบสูตรเจาะเม็ดเดียว เอฟ ซี พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพลขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีแต่ความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ